พอเพราะฉะนั้นนะครับคุณครูอยากจะแนะนำให้นักเรียนดูหลายๆรอบนะลูกนะถ้าลูกดูหลายๆรอบเนี่ยคุณครูคิดว่าคงจะเข้าใจนะเพราะคุณครูเนี่ยสอนแปลให้ทุกคำศัพท์เลยนะครับและอธิบายให้ค่อนข้างละเอียดนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าลูกตั้งใจฟังหน่อยแม้แต่จะไม่มีพื้นฐานในด้านภาษาอังกฤษก็ตามนะครับดูหลายๆรอบนะลูกนะแล้วคุณครูคิดว่าน่าจะเข้าใจนะครับผม โอเค New Say Hello to Student Book หน้า 73 นะครับใกล้จะจบแล้วนะครับวันนี้ถึงหน้า 80 ก็จบเล่มนี้เลยนะครับเข้าในเนื้อเรื่องกัน หน้า 73 จะเป็นอย่างนี้นะครับคุณครูจะเอาหนังสือถ่ายมาทั้งหน้าเลยนะครับเพื่อให้นักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมาและเปิดประกอบไปด้วยนะครับนี่นะครับหน้า 73 เขียนไว้แล้วก็นี่เขียนว่า Student's Book นะครับ Say New Say Hello to นะครับ ซึ่งเป็นของป.2 รายละเอียดก็คือ listen and say the chant listen แปลว่าฟัง and แปลว่าและ say the chant say the chant แปลด้วยกันนะครับแปลว่าร้องเพลง say แปลว่าพูดแปลว่าบอกนะครับแปลว่าคุย the chant แปลได้สองอย่างนะครับก็คือสวดมนต์กับบทเพลงนะครับนะ นี่ภาพนี้เป็นภาพเดียวกันนะครับคุณครูขยายให้ใหญ่ขึ้นนะครับผมนะเดี๋ยวนักเรียนเปิดในหนังสือจะงงว่าทำไมมีสองภาพมีภาพเดียวนะครับแต่คุณครูขยายใหญ่ขึ้น ประโยคแรกพูดว่า I like ice cream I แปลว่าฉัน like แปลว่าชอบ ice cream ก็คือไอติมเพราะฉะนั้นก็เลยแปลเป็นไทยว่า ฉันชอบ ฟังในร้องเพลงก่อนนะตรงนี้ฟังในร้องเพลง ฉันชอบไอศกรีมหรือฉันชอบไอติมนะครับแล้วแต่จะแปล ประโยคที่2 I love it I do I love it นะครับ love หรือว่า love นะครับแปลว่ารักรักในที่นี้แปลว่าชอบก็ได้นะครับไม่จำเป็นว่าแปลว่าฉันรักมันมันในที่นี้คือไอศครีมเพราะฉะนั้นฉันรักไอศครีมก็คือฉันชอบไอติมนั่นเอง I do I do ในที่นี้นะครับมันเป็นประโยคสละสลวยของภาษาอังกฤษนะลูกนะ do นี่ก็คือแทนค่าของคำว่า love นั่นเองนะครับนะนักเรียนเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งเป็นประโยคแรกเองนะครับนะที่เจอซึ่งเป็นบทเพลงนะครับนะไม่ใช่คำพูดเพราะฉะนั้นเขาก็เลยแต่งให้สละสลวยฉันชอบมันฉันมั่นใจหมายความว่าฉันเน้นอีกครั้งหนึ่งว่าฉันชอบมันจริงๆนะนักเรียน ต้องแปลอย่างนี้นะครับนะคำว่า I do เนี่ย do แปลว่าทำนะครับแต่ในประโยคนี้ไม่ต้องแปลว่าฉันทำนะครับเดี๋ยวคุณครูแปลว่าอะไรคลิกขึ้นมาก่อน ฉันชอบมันฉันมั่นใจเห็นไหมครับเป็นการเน้นนะครับ ฉันชอบมันฉันมั่นใจว่าฉันชอบแน่นอนนะครับชอบจริงๆจำไว้เลยนะครับคำว่า I love it I do เนี่ย นะครับอย่าแปลตามตรงว่าฉัน รักมันฉันทำไม่เอานะครับนะ ฉันชอบมันจริงๆฉันมั่นใจนั่นก็คือชอบไอศครีมนะครับ โอเค I like ice cream ก็เหมือนเดิมนะครับ ฉันชอบไอติม แล้วก็ถามว่า how about you? How about you นะครับ how แปลว่าอย่างไร about แปลว่าเกี่ยวกับ you แปลว่าคุณ เกี่ยวกับคุณอย่างไรนะครับ ถ้าแปลตามคำศัพท์ แต่แปลเป็นไทย แปลว่า แล้วคุณล่ะ ชอบไอติมหรือเปล่านะครับนานมันเป็นอย่างนั้น แต่เราแปลสั้นๆว่าแล้วคุณล่ะ แต่ความหมายก็คือแล้วคุณล่ะชอบไอติมหรือเปล่า เขาก็เลยตอบว่า I don't like ice cream ฉันไม่ชอบไอติม ตรงนี้คุณครูจะแนะนำจะเสริมหลักไวยากรณ์ก็คือคำว่า don't นะครับ don't มาได้อย่างไรนะครับ หลักไวยากรณ์บอกว่า ถ้าประโยคนั้นมีคำกริยาอยู่คือคำว่า like นะครับ เมื่อจะเป็นประโยคปฏิเสธ หรือประโยคคำถามให้นำ verb to do มาช่วยจำไว้เลยนะลูก แต่ถ้าในประโยคนี้นะครับ มีคำ adjective อยู่ให้นำ verb to be มาช่วย โอเคนะ เดี๋ยวเรียนไปเรื่อยๆ ก็จะเจอนะครับ หลักไวยากรณ์นี้คุณครูจะอธิบายให้ตลอดเลย อ้าวต่อไป I know it's true. I ฉัน know รู้นะครับ it มัน is นะครับ verb to be ตรงนี้ is นะครับ เป็น true ความจริง เพราะฉะนั้นนะครับ I know it's true ฉันรู้มันคือความจริง มันคือความจริงก็คือความจริงที่ชอบไอติมนั่นเองนะครับนะ Here is ice cream. Here แปลว่าที่นี่นะครับ หรือว่านี่นี่เฉยๆนะ is ice cream นี่คือไอศครีมนะครับนะนี่คือไอติมนั่นเองคุณครูแปลว่าไอติม No, thank you แล้วก็อีกคนบอกว่า No, thank you ไม่หรอกฉันไม่ชอบ เพราะเขาบอกว่าเขาไม่ชอบ เพราะฉะนั้นยื่นให้เขาก็ไม่เอา นี่คือเนื้อเพลงนะครับนะไม่ได้เป็นบทสนทนาการคุย แต่คุณครูนำมาแปลให้ฟัง แต่ไม่ได้เปิดเพลงให้ฟังนะครับ เพราะแอปพลิเคชันนี้เปิดเพลงไม่ได้นะครับนะต้องขออภัยด้วยอ่ะไปต่อครับ I like ice cream ice cream นะครับตัวทีแหมคุณครูพูดเสียงสั้นไปนิดหนึ่งเมื่อกี้ I ฉันชอบ I like ชอบ ice cream ฉันชอบไอศครีม How about you? เมื่อกี้แปลว่าอะไรครับ แล้วคุณล่ะคำแปลมาเลยครับ ฉันชอบไอศครีม แล้วคุณล่ะ I don't like ice cream ฉันเป็นยังไงครับ ฉันไม่ชอบไอศครีมนะครับ I don't like ice cream โอเคครับไปต่อ จบเลยนะครับหน้า 73
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.